เบบี้ชอบมากเลย
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องจ้า
เบบี้เกนกับพ่ออินอยู่หลังกล้องสวัสดีครับนะสวัสดีครั
สวัสดีครับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัด
บ
Buriram
Buriram นะครับวันนี้เราจะรีวิวรีสอร์ทนะฮะเขาเป็นแบบอุทยานดอกไม้ด้วยนะไม้ดอกอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่นี่ชื่อว่าเพลาเพลินค่ะ
ว้าวเพลาเพลินนะคะอ่ะวันนี้
เวลาเพลิน
ไม่ใช่
อะไร
เวลาเพลิน
เวลาเพลิน <laughs> เวลาเพลิดเพลินอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ล็อบบี้นะฮะตอนนี้กำลังเช็คอินเนาะนะพาเดินล็อบบี้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่
บี้เขาอะของตกแต่งแล้วโอ้โหดอกไม้อะ
อบอวลไปด้วยดอกไม้ค่ะดอกไม้แห้ง
ดอกไม้แห้งเหรอฮะ
แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบสดชื่นนะ
แต่มันหอมนะฮะนี่โอ้โหนี่มีรูปอะสวยงามนะฮะ
ใช่
ฝั่งนี้โอ้โหมีม้าด้วยครับกายฮะ
โอ้นี่หมามาเพิ่งเห็นเลยนะเนี่ย
ไม่มีม้าด้วย โอ้ม้าเพิ่งเห็น
แล้วก็จะมีแบบเป็น
ฮะ
โดมๆคล้ายๆปราสาท
มามาเพิ่งเห็นได้ไงเนี่ยเพื่อนมามาเลย
อ้าว
ใช่เหรอ
เอาก็มาไง
นี่เบบี้เกนบอกว่าม้าม้าเหรออ๋อ
เสียงดัง นะคะ
มีตู้เก็บแก้วเหรอฮะ
ลูกแก้วต่างๆนานา
ฝั่งนี้มี bean bag ไงเบบี้เกนลงไปนิดนึงอ่ะโอ้โหเบบี้กายกระโดดลงไปก่อน
คือแอนเข้ามาในนี้แล้วรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงเนาะเพราะว่าผู้หญิงมักส่วนใหญ่มักจะคู่กับดอกไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่อะไรนี่อะไร
แต่มาม่าน่าจะกลัวกระบองเพชรมากกว่า
โอ้ยตก อะไรเนี่ยป๊าป๊า
นี่ไงสวยนะนี่ล็อบบี้เขาแค่เฉพาะล็อบบี้ก็ตื่นตาตื่นใจแล้วนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
มาอีกโซนนึงอันนี้เป็นบริเวณห้องพักนะฮะเป็นโถงแบบกำลังจะแยกย้าย เฮ้ยชอบอะ
เสียงแบบนี้คือชอบใจ
อุ้ยเสียงดังสุดเลยฮะตัวเล็กสุดแต่เสียงดังสุดเลยที่ด้านขวานี่ก็โอ้โหเขาจัดบริเวณได้ดีมากเลยนะ
สวยอ่ะแอนชอบอ่ะทุกอย่างเข้าคอนเซ็ปต์ดอกไม้ใบหญ้าป่าเขาอะไรอย่างนี้หมดเลยนะคะ
อ๋ออะไรครับ
หนูไม่ห่างแล้ว
อ๋อจริงด้วย ของเรานะครับเป็น tropical room
อยู่โซน tropical room นะคะ
โอเค นี่ฮะ
นี่จะบอกว่าเวลาเราเดินผ่านแต่ละห้องเราจะเห็นหน้าห้อง
มันจะมีตกแต่งข้างหน้านะฮะ
เรียกโคเนีย
เข้าใจว่าแต่ละห้อง
ดา
เหมือนกันนะ
การภาพวาดอะไรเนี่ยคงไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นธีมดอกแคทเลีย
กาโซ
เดี๋ยวจะพาชมห้องของเขาชื่อห้อง Grand Deluxe นะฮะ
ใช่ค่ะ
สวยไหม
ดูมืออาการออก
ฮะโอ้เบบี้เกนชอบ
ชอบใช่ไหมลูก
โอ้ชอบไหมเบบี้เกนด้านนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นแบบโต๊ะทำงานเนาะหรือว่าจะแต่งหน้าอะไรก็นั่งตรงนี้ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคือห้องมุมเนี้ย
วิวสวยนะฮะนี่
วิวดีมาก
ดูเห็นนกค่ะไอ้นกจริงนกปลอมเนี่ย
มีทั้งจริงทั้งปลอมค่ะป๊าป๊า
วิวสวยนี่ด้านนี้ฮะดูวิวนี่
นะก็คือชมวิวสวนสวนสวยๆไปนะ
วิวสวนนะฮะ จะพูดอะไร
มีเด็กแย่งซีนกับสมาธิแตกกระเจิงเลย
อันนี้ก็คือ complimentary ของเขานะเก๋ทีเดียว
คืออันนี้เป็น complimentary นะคะ มีกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เราได้กินเป็น
กล้วยตาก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 กล้วย
สินค้าโอท็อป
ติดเท้า
ตาก
ได้ใจเย็นๆ
กล้วยตาก
นี่แล้วก็มีแบบ bubble tea ด้วยนะคะเป็น
เวอร์มาก อะไรฮะ เป็นชาสมุนไพร
ชาสมุนไพรนะนี่อันนี้ก็แบบ
เติมน้ำร้อนลงไปก็คือกินได้เลย โอ้โหนี่ห้องน้ำให้ชมให้ชม ชมห้องพักกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชม
เดี๋ยว
ในส่วนอุทยานของเขานะคะเดี๋ยวพี่เคนพร้อมไหม
อุทยานของเขากันค่ะ พร้อม
พร้อมมากอ่ะไป ตอนนี้นะคะเราอยู่กันโซนของ Little Explorer นะคะ
นักสำรวจน้อยนะคะ
ตรงนี้จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆอยู่อุ้ยได้ยินเสียงอะไรฮะ
ให้อาหารแกะ
อุ้ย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 ทำไมมีแกะดำตัวหนึ่งดูเร็ว เร็วดู
Black sheep have you any more?
นี่ แฮร์รี่วู
Yes, any more? Yes sir, yes sir, three back.
จับหน่อยช่วยจับจับพร้อมกัน
มาดูดิหนูหัก
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันแรงดึงดีมากจริง
แรงดึงดีมากอะไรแก
วันนี้มามาตูดเหม็นไหม
ฮะ บอกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ปีนเลยค่ะ
วันนี้มามาตูดเหม็นไหม
กายดูแกะดำดิไม่มีตัวเล็กสุดเลยอ่ะน้อยใจเดินไปนู่นละ
โอ้มันไม่ได้กินเลยต้องจับมันแยกไหมเนี่ยคนที่เข้าพักอ่ะก็คือสามารถเอาคูปองไป
ได้ฟรี
ยืมเช่าฟรีหรือถ้าใครขี้เกียจปั่นมีรถไฟฟ้าให้เช่า
นี่เขาบอกว่าแกะสีดำนี่เพิ่งเกิดนะ
4 วัน
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันอายุแค่2
ตัวลูกแกะเนี่ย
สัปดาห์แล้วก็จริงๆมีอีกตัวหนึ่งเพิ่งเกิดไม่กี่วันเองเพิ่ง4 วันเอง
นี่ตรงนี้มีรถเมล์ด้วยมาดูสิโอ้ไกลมาแล้วโอ้ไกลขึ้นรถบัสไกลเลยขึ้นรถบัสอ่ะลงมาเลย วู้ รถไฟสายเพลาเพลิน <laughs> นี่เชื้อเพลิงนี่เป็นอย่างนี้
<laughs> ทางนี้ก็อยากลง
นี่จริงๆเขามีโซนของ
โซน adventure ด้วยนะคะก็จะมีแบบว่าเดินข้ามสะพานเชือกแล้วก็เป็นสะพานโฟมเอาไว้ทดสอบว่าเราเนี่ย
adventure ด้วยนะคะ นี่มันมีหอไอเฟลมีหอเอ็นปีซ่าอะไรเงี้ยนะ
ไวหรือเปล่า ใช่แล้วก็มีแบบโรยตัวขึ้นมาด้วยนะแต่น่าเสียดายวันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาไม่เพียงพอนี้นะ
กำแพงเมืองจงเมืองจีนน่ะ Wonder the World อ๋อเลยไม่ได้มีกิจกรรมรอยไทยรอสอ 123 เนี่ยนะฮะ
ไทย รส 1 2 3นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะให้เด็กๆได้ทำเวิร์กช็อปกันอย่างวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำผ้ามัดย้อมกันนะคะ
มาทำผ้ามัดย้อมนะคะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ผืนละ50 บาทเท่านั้นค่ะ
มาลองทำกัน
ที่สุดเราก็พับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผ้าเล็กลงครับผมครับ
เดี๋ยวพี่ตื่นเต้นอยู่เลย
เอ้ย
เดี๋ยวพี่ตื่นเต้น
อ่า มันอยากทำด้วยเลย
ทำเองก็ยากแล้วมีมานั่งตรงนี้อีกใช่ไส้กรอกอีสานคนละ1ดุ้น
ครับผม ครับ
<laughs> ของแม่แอนนี่ค่ะเป็นลายวงกลมเป็นลายแรกที่พี่เขาสอนเลยของน้องเกดเป็นลายอะไร ลายสุดท้ายใช่ไหม
ลายแบบ
ลายเป็นท่อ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 น
ของหนูเป็นลาย แซนด์วิช
ของน้องกายทำเป็นสามเหลี่ยมแซนด์วิชนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะทำไงเขาบอกว่า
วงกลมแซนด์วิชนะ
ให้เอาผ้านี้นะคะไปชุบน้ำให้เปียกก่อนเพื่อที่สีมันจะได้ซึมมาง่ายๆไปกันค่ะน้องกายทำแล้วเบี้ยมันมาบิดกันบิดกัน
น้ำเปียกหรือยัง เดี๋ยวพี่ขอเช็คให้ โอเคครับอันนี้คือยังไม่เปียกพอครับผม
ฮะ
ยังไม่เปียกพอเหรอคะต้องเปียกขนาดไหนต้องชุบเพราะให้ข้างใน
ครับ ก็ให้คือ ใช่ครับผมเพื่อที่จะให้สีนั้นใช่ครับให้สีนั้นเข้าไปถึง
อมน้ำดี
อันนี้สีอะไรนะ
สีเหลืองครับ
เหลือง
สีเหลือง
ผม เหลืองนี่จะมาจากเป็นขมิ้นนะครับ ส่วนสีฟ้านี่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับดอกหนีบไว้แล้วก็คนนับประมาณ 5-10 วิ ถึง 20 วิก็ได้เพื่อที่จะให้สีมันติดคน
หนึ่งสอง
สีแดงนี่จะย้อมทีเดียวคือติดเลย
เจ็ดโอ้ยของมาม่าสวย
อุ้ยสวยสวยสวยโอ้สวยสวยสวย
พระอาทิตย์เลย
มามายอมให้ลูกๆ
มาม่า
โอ้มาก็สวยนะ
ของหนูเป็นพระอาทิตย์เลย
จริงๆแบบป้าชอบของกายมากที่สุดเลย
พระอาทิตย์เลย
ฮะเออมันดูดีนะ นี่นะฮะเขามีสัตว์เล็กๆน้อยๆอ่ะนี่เบบี้เกนตื่นเต้นอุ้ยมีไก่เหรอ
หน้าตามันดูแบบอีลุงตุงนางไงไม่รู้ค่ะป๊า
อันนี้ปลารู้ค่ะไก่ KFC
อะไรคะ ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่
่ นกเหยี่ยวนี่ตาย
กระต่ายหูยาวมากอ่ะหูตก ไก่นี่หัวตก
สงสัยหูหนัก
มาอยู่ข้างนอก
นกหางยาวมากเลยแอนดูสีสวยมากเลย
โอ้
หางคืออยู่ตรงนี้แต่เข้าไปอยู่ในนู้นแล้วหาง
นี่เขามีเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะตรงนี้เขาทำนานะฮะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นห้องประชุมเนาะนี่นะคะ
อ๋อห้องทำนาเลี้ยงปลานะคะแล้วด้านขวานี่เป็นมีหนังกลางนาด้วยค่ะหมาม่าค่ะ
ใช่ หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวทุ่งนาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแปลงเป็นสวนดอกไม้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีโรงหนังกลางนาด้วย
โอ้สวยมากเลยดอกไม้สวยมาก ตรงนี้เขาใช้จัดแต่งงานกันค่ะ โอ้โห สวยเนาะ
สวยมากเลยป๊าป๊า
โอ้โหบรรยากาศดีๆอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศูนย์เรียนรู้กัญชานะคะ
เราไปดู
นะ
ศูนย์การเรียนรู้กัญชาเพื่อการแพทย์กันค่ะ
ใช่ค่ะที่นี่เนี่ยเขาเป็นวิสาหกิจชุมชนเลยนะคะ
บอกเขาจะเข้าใกล้หัวเราะเลยค่ะ
หัวเราะ
สงสัยฤทธิ์กัญชาจะมาค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีแบบความรู้เรื่องกัญชาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เขาเบบี้เกนอยู่ใกล้กัญชานะหัวเราะเลย
ทั้งเรื่องของการ <laughs> ทั้งเรื่องของการเตรียมสถานที่นะฮะการปลูกนี่แบบ indoor นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
แบบ greenhouse เนี่ยเขาจะบอกหมดเลยข้อดีข้อเสียของมัน
ใช่นะคะพูดถึงแบบเอฟเฟกต์หรือว่าส่วนผสมของข้างในว่าทำไมมันถึงเกิดอาการแบบเมาอะไรอย่างนั้นได้นะคะ
นะคะ ใช่ สารเคมีอะไรเนี่ย THC นะ CBD แบบป้าฟังแล้วนะครับไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ต้องมาฟังเองต้องบอก
ไม่ อยากจะให้มาเองจะศึกษานะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขามาสกัดเป็นอะไรนะฮะนี่เป็นแบบ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้สกัดจริงแต่เดี๋ยวรอเฟสถัดไป
สินค้านะฮะ อีกหน่อยในอนาคตนะฮะก็จะมีแบบ
ใช่ค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าผลิตออกมาเป็น3ยานี้นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้จำหน่ายเองนะเขาผลิตให้โรงพยาบาลให้คุณหมอจ่ายนะคะก็จะเป็นแบบแก้รักษาอาการโรค ลมชักโรคกล้ามเนื้อหดเกร็งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
โอเค
อาการคลื่นไส้จากการให้เคมีค่ะ
โอเค <laughs> นี่
เบบี้เกนบอกว่าพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องปวดหัวจังเลย
ชอบ
ตรงนี้เขาเรียกว่าฟลอร่าม้าบินค่ะ
โอเค ฟอร่าหมาบินนะ
ใช่เจ้าหน้าที่เขาพูดอ่ะ
อ๋อไปโอ้เบบี้ตื่นเต้นโอ้
นะคะ
เบบี้ชอบมากเลย
ชอบมากลองก้มหน้าคารวะเอาเลยลูกฮะ
โอ้ โอ้
ผ้าไหมยกทองโบราณนะคะโหจะบอกว่า
ผ้าไหมยกทองโบราณนะฮะโอ้ยสวยงามนะ
แค่ลวดลายเห็นแล้วก็ขนลุกแล้วอ่ะป๊าป๊าดูสิสวยมากเลย
โอ้ มันหนาวเหรอคะขนลุกเลย
เหงื่อชุ่มไม่ใช่
นี่อะไรฮะเนี่ยโอ้โหมา
เป็นเสลี่ยงหยกค่ะเขาบอกว่า
หนึ่งเดียวในโลกเลยเหรอฮะ
ใช่สถานทูตจี้นมอบให้เพลาเพลินเลย
โอ
มรด
แดนมังกร
กแดนมัง
โอ้ในนั้นมีมังกรสิมรดกแดนมังกร
นี่ไง เนี่ย
ไม่ใช่
แดนมังกรหมายความว่ามาจากเมืองจ
อ๋อี โอเคอุ้ยสวยงามอ่ะจากอะไรฮะ
น ฝาขวดน้ำทั้งหมดเลย
อู้จริงเหรอ
สวยไหม
โอ้
มันสุนัขเก่าหรือหมาชิบะ
อุ้ย เดี๋ยวป๊าไปซื้อโออิชิกับจับใจอะไรจับเลี้ยงไงมาต่อดีไหมฮะฮะจะได้ไหม
ฝาขวดน้ำ
ไปดูสิเขาแบบไล่สลับสีฝาเหมือนเป็นการเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆไม่ว่าจะเป็น้ข้าวเปลือกข้าวสีดำๆข้าวอะไรข้าวไรซ์เบอร์รี่
โอ้เบบี้เคนบอกไม่ได้ โอ้มันสวยงามอ่ะ โอ เรือ อ๋อเนี่ยข้าวเพียบเลย
เดือยถั่วเขียวถั่วแดงข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เห็นแล้วหิวค่ะอันนี้ค่ะอะไรฮะ
ตรงนี้เป็นคีย์บอร์ด
อ๋อทำมาจากคีย์บอร์ดเหรอฮะ
ใช่ อันนี้เลข 12 อันนี้
โอ้ โอ้เห็นอยู่อ่ะ
N
อันนี้มี spacebar เนี่ยเลยยาวๆเนี่ยฮะ enter อันนี้ปุ่ม enter
อันนี้ pause เนี่ย pause break อันนี้ pause break อันนี้ window
<laughs> โอ้ เออดีเนาะดูดิทำมันสวยเลย
อันนี้เหมือนกระเบื้องโมเสกเลยอะป๊าป๊า
ใช่มันอุ้ย
ขยะค่ะ
มาม้าไปยืนอะไรตรงนั้นไงเนี่ยมาม้าไปตกถังสีมาเหรอฮะมาม้าฮะ <laughs> โอ้ดูมีโทรสเต็ปฮะ
เฮ้ย ชุดเหมือนกันสีปนๆทั้งที่เลยป๊าป๊าดู
เอ้ยเออกลมกลืนมากเลยนะ
น่ะ
ที่หน้าละเหมือนกันเป๊ะเลยเจอญาติที่หายไปอ่ะ
ภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจ
นี่เป็นปราสาทของโรมิโอและจูเลียต
โอ้ โหนี่สวยจริงๆนะคะเนี่ยโอ้โห
นี่
เย้เบบี้เกนชอบเบบี้เกนชอบไหมใจเอ๋
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรากำลังเดินเข้าสู่อาณาจักรดึกดำบรรพ์
เขาบอกว่าเป็นโรงเรือน
เฟิร์นมามะเล่นใหญ่เกินไปใช่ไหม
เฟิร์นหรือว่า <laughs> เมอร์ใจ
อันนี้เป็นโรงเรือนเฟิร์นหรือป่าไม้ดึกดำบรรพ์นะคะ
ตกใจ อ๋อเนี่ยจะเห็นว่ามีไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์ค่ะ
มีไดโน
ไอ้นี่ชื่อว่าอะไรนะตีเล็ก
สเตปโตคอคคัส
ฮะไม่ใช่ตีเล็กไงใช่ป่ะ
อ๋อที
ใช่
ตีเล็กเลยตีเล็กไม่มีใครแก้เลย
เล็ก
Turn
โอ้นี่มีไดโนเสาร์นี่พวกนี้กินพืชนี่ มีเต่าทองด้วยนะ มีเสื้อนั่นจะเป็นสวยสัน เฮ้ยอันนี้โป๊ค่ะเซนเซอร์ค่ะมาม่าค่ะ ฮะไม่มีใส่อะไรเลยค่ะ
เอาสัตว์ต่างๆที่แบบว่ามีสีสันมารวมในนี้ทำไมนีโม่อยู่บนบกคะ
สีสันมารวมกัน อันนี้โอ้โหก็เขาจัดแสดงออกมานี่เอ๊ะ เฮ้ยทำไมต้องโยนเหรียญไปด้วยล่ะฮะ
ไปเราเข้าไปขโมย
เอานั่นเนี่ยเป็นนั้นอย่างเงี้ยทำไมผู้แสดงคลิปนี้ช่องนี้เป็นแบบนี้ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น
เขาแบบเหมือนให้เรา save สัตว์ทุกอย่าง
โอ้โหสวยเรือนเกี่ยวกับเรื่องของ กระบองเพชรนะฮะ
ทะเลทรายทะเลทราย
มหาพีระมิดสฟิงค์นะฮะโอ้โหสวยงามอ่ะ
ใช่ ก็จะมีพวกแคคตัสพันธุ์ต่างๆนะคะ
โอ้ สีสันสวยงามนี่สวยงาม นี่ดูดิน่ารักเนาะ
อุ้ย
พีระมิดค่ะเป็นไง
อันนี้คือเทพเจ้าสอง
อะไรคะอะไรคะ
มัมมี่ค่ะ
โอ้มีมัมมี่อุ้ย นี่ถ้าเดินอยู่กลางคืนคนเดียวแล้วมันขยับ
ตอนกลางคืน
ไม่ใช่เนี่ยบ้า
นี่เป็นไง
หลอน
ดูเด็
ฮะ
มากเลย
ฮะ
ดูเด็
โลงศพ
นี่
ฮะนี่ไง
มีแบบ
เฮ้ยป๊าเนี่ยกระบองเพชรต้นใหญ่มากเลยอะ
มามาลองเอาคางไปลองแนบดูไหมคะ
ไม่
แก้มไปแนบดู <laughs> มีอูฐด้วย
เป็นการทำ e-matrix นะคะ
ลิงหนุมานเหรอฮะโอ้หนุมานนะฮะโอ้เขาทำสวยเนี่ยที่จากดอกไม้เลยนะ
จะบอกว่า
คุ้มค่ามากเลยสนุกมากเลย
ทั้งวันเลยเนี่ยใช้เวลาทั้งวันเลยค่ะ
ใช่
ก็ต้องมากันแล้วนะคะเพลาเพลินบุรีรัมย์นะคะ
ถูกต้องนะคะ
โอ้ห้องพักก็สวยนะคะ
ใช่แม่แอนว่านะมาสัก2 วัน 1 คืนกำลังดี
มีกิจกรรมเยอะแยะนี่เรายัง miss เรื่องของ adventure ไปนะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วที่นี่จริงๆเขามีแบบคาเฟ่มีร้านอาหารด้วยนะคะ
อ่ะโอเคติดตามพวกเราในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะพาไปอุบลราชธานีค่ะ bye bye ค่ะ บ๊ายบาย
ปัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย